หมายค้นเนาะ ของศาลแขวงเชียงใหม่ ลงวันที่8 ธันวาคม 2568 หมายถึงผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ด้วยศาลเห็นมีเหตุสมควรให้ค้นหมายค้นเนาะเนี่ยหมายค้นของศาลแขวงเชียงใหม่ ลงวันที่8 ธันวาคม 2568 หมายถึงผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ ด้วยศาลเห็นมีเหตุสมควรให้ค้นห้องพักเลขที่ 97/303 เอเซนวิวตึกบีตำบลฟ้าห้ามอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ห้องนี้ไหม ห้องนี้เนาะ ก็คือเพื่อพบ และยึดสิ่งของซึ่งจะเป็นพยานหลักฐานประกอบการสืบสวนไต่สวนมูลฟ้องหรือพิจารณา เพื่อพบหรือยึดสิ่งของซึ่งมีไว้เป็นความผิดหรือได้มาโดยผิดกฎหมายหรือได้ใช้หรือตั้งใจจะใช้ในการกระทำความผิด หรือเพื่อพบหรือยึดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในความครอบครองของผู้ต้องหาซึ่งมีไว้เพื่อใช้ในการกระทำความผิดรวมถึงการเข้าถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ดังกล่าว ศาลก็เลยออกหมายค้นให้ค้นในวันนี้นะ2568ตั้งแต่9 โมงถึงเที่ยง คือน้องนี้
เป็น layer อย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
เวลาเขาคุยกับเราอ่ะอ๋อเนี่ยเหรอ
ส่ง
แล้วก่อนหน้านี้เขาใช้เราไงขอดูนี่เขาคุยกับเรายังไงหรือว่าเราต้องส่งไปเป็น routine อยู่แล้ว
ส่งเป็นรูทีนครับ
อ๋อคือไม่ต้องบอกก็คือแต่ละวันเราก็เป็นคนสรุปมาเลยใช่ไหม
เลื่อนดู ufa168zeed เนี่ย
กี่เว็บเราทำกราฟิกให้กี่เว็บ
สองครับ
เว็บอะไรบ้าง
ซิ
ยิง ad เนี่ยลงมาดิ เมื่อกี้ดูแชทอะ
นะครับ
ยิง ad นี่คือในกลุ่ม
ครับ
มีกี่คน
13 คน
คนไหนบอส
ยิ้มเลย ใคร
ธนรักษ์ ศรีบุญเรือง ศูนย์ข่าวภาคเหนือ 24 northernnews เชียงใหม่ รายงาน